สวัสดีค่ะคุณผู้ชม I Cook You Do วันนี้นะคะ อาจจะดูแปลกตากันไปสักนิดนึงนะคะ เพราะเราไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะ แต่เราจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารจากร้านเด็ดร้านดังนะคะ ตามรอยคุณอาร์ตจากช่องอาร์ตถมยาเจอร์นี่นะคะ จะมาดูกันว่าชาวอุบลเขานิยมกันไปทานอาหารที่ไหนบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชิมอาหารนั้น เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าทุ่งศรีเมืองค่ะ เป็นสวนสาธารณะของอุบลนะคะ ให้เราสำหรับออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆให้ทำอย่างเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศก็จะดูร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ มีดอกไม้ให้เราพักผ่อนหย่อนใจค่ะ นี่ก็คืออนุสาวรีย์ของพระปทุมวรราชสุริยวงศ์นะคะ หรือเจ้าคำผงค่ะ ท่านเป็นผู้ครองเมืองอุบลราชธานีเป็นคนแรกนะคะ ถัดจากทุ่งศรีเมืองนะคะ เราเดินต่อไปอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อจะไปสักการะที่ศาลหลักเมืองค่ะ นี่ก็คือต้นไม้ทรงปลูกของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ที่ทรงปลูกไว้เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเปิดศาลหลักเมืองค่ะ ชาวอุบลนะคะก็จะนิยมนำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เช่นดอกกล้วยไม้ ดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็พวงมาลัย มากราบไหว้ศาลหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ เวลาที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆค่ะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาหาอะไรรับประทานกันต่อนะคะ ก็คือร้านนี้เลยค่ะ ก๋วยจั๊บดับเพลิงนะคะ ร้านนี้จะตั้งอยู่ที่ถนนเขื่อนธานีนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีดับเพลิงของเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ เมนูก็จะมีหลากหลายเมนูเลยนะคะ แต่ว่าที่ ขึ้นชื่อมากๆของร้านก็คือนี่เลยค่ะ ก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำใสนะคะ เส้นเล็กๆนะคะ เส้นเขาจะเหนียวหนึบมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำซุปเนี่ยคือจะหอมมากๆเลยนะคะ คือถ้าใครที่ไม่ ไม่ชอบปรุงก็คือไม่ต้องปรุงได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากจะกินรสที่มันจัดจ้านขึ้นมาหน่อยก็สามารถปรุงได้ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ เครื่องที่เขาให้นะคะก็จะมีทั้งมีไข่นะคะ มีหมูสับ มีหมูเด้งนะคะ มีกระดูกหมู แล้วก็มีตีนไก่นะคะ ก๋วยจั๊บของที่นี่นะคะ เราก็จะใส่หอมเจียวลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ร้านนี้ก็จะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะคะ จนถึงประมาณ สิบสามนาฬิกานะคะ ก็คือประมาณบ่ายโมงอะค่ะ สำหรับใครที่อยากจะไปลิ้มรสชาติความอร่อยแบบนี้นะคะ ก็ตามรอยกันได้นะคะ ที่ก๋วยจั๊บดับเพลิงค่ะ ค่ะ หลังจากทานก๋วยจั๊บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าปากหม้อหน้าอำเภอค่ะ แต่ชาวอุบลเขาจะรู้จักกันในชื่อปากหม้อโรบอทนะคะ นี่เลยค่ะ จะโชว์วิธีการทำปากหม้อกันแบบสดๆเลยนะคะ ร้านนี้จะตั้งอยู่ที่ถนนเบญจมาศนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ เป็นร้านที่อยู่คู่กับชาวอุบลเรามาได้ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ร้านนี้ก็ คือทานกันมาตั้งแต่เด็กยันสาวยันแก่กันเลยทีเดียวค่ะ ร้านนี้เขาก็จะมีปากหม้อหลายแบบนะคะ ให้เราเลือกรับประทานได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ทั้งปากหม้อนิ่ม ใส่ไข่ดาว ใส่ไข่เจียว หรือว่าจะเป็นปากหม้อกรอบก็มีนะคะ เลือกได้เลยค่ะ เรียกว่าชอบทานปากหม้อแบบไหนเราก็สามารถสั่งได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้ำจิ้มของที่นี่เด็ดสุดๆนะคะ เวลาที่เราจะทานนะคะ ดิฉันก็จะชอบราดน้ำจิ้มแบบชุ่มๆโชกๆแบบนี้เลยนะคะ สะใจดีค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ ทานตอนไหนก็รสชาติคงเดิมเหมือนเดิม อร่อยเช่นเดิมค่ะ ค่ะ วันนี้ก็อิ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง รอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอ กลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าอิ่มมาก งั้นเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ